โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คือวันนี้เนี่ยผมอัดคลิปเพราะว่า บ้านผมไฟฝนมันตกเนาะ ดูเหมือนว่าเพื่อนผมมันจะออนนิดเดียวเองเนาะ เฮ้ยไอ้นี่ไอ้กล้องวงจรผมจำหน้ามันได้ ผมจำหน้ามันได้ ผมจำหน้ามันได้ไอ้ดัวนี่แหละที่มันแบนผมอ่ะ7 วันเนี่ย แบนกูหาพอง คือมันบอกผมว่าไอ้ นายไม่ใช่กล้องวงจรปิดหรือโถส้วมนี่ แล้วมันก็แบนผมออกไปเลย <laughs> เย็น วิธีนะครับที่คุณจะเจอผมเนี่ย ขั้นแรกครับให้คุณกดคำว่าผมค้นพบเนาะ นี่ค้นพบตรงนี้นะ มันจะอยู่ข้างล่างคำว่าแลก Robux เนาะ นี่แย่ แย่ เรียบร้อยจุกจุกเลยที่อะไรเนี่ย ให้คุณกดเข้าไปที่คำว่าค้นหานะครับ มันค้าง แล้วให้คุณพิมพ์ว่า RPG RDK K-5888 นะครับ กดเข้าไป สมมติว่าอันนี้คุณพิมพ์เสร็จแล้วนะ คุณจะเจอห้องนี้ครับ ไอห้องนี้แหละ ห้องเฮียนี่แหละ แล้วก็เข้าไปในห้องครับ ผมจะ on เซิร์ฟอยู่นะ ผม on เซิร์ฟอยู่บางวันเนาะ บางวันจะ on เซิร์ฟ บางวันก็ไม่ on เซิร์ฟ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าผมจะ on หรือไม่ on อันนี้เป็นวิธีแชร์สำหรับคนที่ไม่รู้เนาะ โย่เพื่อนจะเข้านั่งอะ โอเคเนาะ เดี๋ยวขออ่านกฎก่อน กฎผม แอดมินมีแค่คนเดียว แต่ผมจะให้ดูแอดมินทั้งหมดนะ เดี๋ยว คือเดี๋ยวผมจะให้ดูแอดมินทั้งหมดในห้องนี้นะ เดี๋ยว ดูนี่นะ คุณดูแอดมินในห้องนี้นะ แอดมินมีแค่คนเดียว แอดมินมีแค่คนเดียวพ่อมึง แอดมินมีแค่คนเดียวพ่อมึงอะ ให้ลาก่อนนะเล็กตี ใช่ก็เหมือนกัน ชื่อ RPG ขออภัยอนุญาตให้คุณอ๋อ อันนี้ผมไปลบนักร้องทำตัวเองเฉย โอเค เดี๋ยวก็จะออกจากห้องนี้เลยนะครับ ขอบคุณที่มาดูไอ้พวกโง่หัวควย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 มึงตายแน่ควยกูเจ็ดมึงแน่